iPoint Business Application แอปพลิเคชันที่ตอบโจทย์ทุกไลฟ์สไตล์ของการใช้จ่าย iPoint Business Application จะเปลี่ยนให้ทุกการใช้จ่ายของคุณกลับมาเป็นรายได้ โดยแอปพลิเคชันจะใช้ได้ง่าย เพียงแค่คุณเลือกสินค้าที่ต้องการ และคลิก สินค้าที่คุณต้องการจะถูกส่งเข้ามายังตะกร้าของคุณทันที นอกจากการซื้อสินค้าแล้ว คุณยังสามารถจ่ายบิลต่างๆ และชำระค่าบริการต่างๆ ผ่านแอปพลิเคชันได้ ข้อมูลบัตรเครดิต และข้อมูลส่วนตัวของคุณจะถูกเก็บรักษาอย่างปลอดภัย และสินค้าที่คุณสั่งเราจะทำการจัดส่งให้ถึงอย่างรวดเร็ว สั่งเช้าได้บ่าย สั่งบ่ายได้เช้าวันถัดไป โดยทุกรายจ่ายของคุณ คุณจะได้ point ไว้สะสมแต้ม และ point ที่สะสมไว้คุณสามารถนำมาซื้อสินค้าได้ในครั้งต่อไป นอกจากนั้นแค่ชวนเพื่อนมาใช้แอปพลิเคชันของเรา คุณจะได้ point เพิ่ม ทั้งหมดนี้คุณสามารถดาวน์โหลดได้ฟรีที่ App Store และ Play Store หากคุณต้องการทราบข้อมูลเพิ่มเติม สามารถติดต่อได้ที่ Business Center ของ iPoint มากกว่า 100 แห่งทั่วประเทศ iPoint Business Application แอปพลิเคชันที่ตอบโจทย์ทุกไลฟ์สไตล์ของการใช้จ่าย